สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วางแผนงานเงินความรักค่ะ ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ ขอสามคำคำถามแรกค่ะ ภาพรวมขอพอสังเขปนะคะ พอได้วางแผนงานเงินความรักค่ะ คำถามแรกค่ะ อืม ทะยานมุ่งพุ่งไปข้างหน้านะคะ ด้วยความรีบเร่ง ใจร้อนนะคะ เรื่องอะไร อังคารทับลัคนาค่ะ เดือนพฤศจิกายน เรื่องราวของการงานอาชีพ หุ้นส่วนนะคะ ความมั่นคงค่ะ ใจร้อนก็คือปัญหาเริ่มที่ตนเองนะ ลดความรีบเร่งลงหน่อยนะคะ ก็สำเร็จค่ะ สิ่งที่ได้มา ก็ได้ประสบการณ์ความรู้นะคะ ตนเองค่ะ ได้เรียนรู้ การศึกษาดี ความรู้ดี ภายภาคหน้าก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ มีผู้คน ได้ ให้ความยกย่อง ออกจะใจร้อนหน่อย รีบเร่ง สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ ก็ต้องได้เรียนรู้พรหมวิหารธรรมนะคะ วางเฉยอุเบกขาค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับฝ่ายตรงข้าม เพศตรงข้ามนะคะ ที่ผูกพันกัน ถ้าจะเป็น มิตร แก่กันนะ ตนเองก็ ต้อง เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง วางเฉย อุเบกขานะคะ ความ ใจร้อนรีบร้อนก็จะพบกับความนิ่งสงบ อืม ถ้านิ่งไม่ได้นะ ก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ มีภาระที่ได้เรียนรู้ อดีตรักฝังใจไม่รู้ลืมนะคะ อืม ไม่ได้มาหนึ่งค่ะ มาคู่เลย เพศตรงข้ามนั้นนะ อีกคนก็ผูกพันกันมั่นคง กับการงาน แต่เขาเป็นคนต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นต่างชาตินะคะ อีเกณฑ์ เป็นผู้ อาภัพรักหน่อยนะ ที่ชาวพฤษภไปเกี่ยวข้อง คนเก่งนะคะ แต่อาภัพในการที่ต้อง ต่อสู้ดิ้นรนนะ ผู้ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคนะคะ เป็นคนเก่ง แต่ก็คนเก่งอย่างไร ก็ต้อง นะ ก็ต้องร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่เขาไม่นะ ขัดแย้งที่ตัวเขาเองนะคะก็ขัดแย้งกับคนอื่น อังคารครูท่านทักนะหุ้นส่วนคนรักนะคะตนเอง คู่คนนี้นะคะ การงานอาชีพ งาน ที่ทำแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเขาเป็น คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดีประสงค์ร้ายนะถ้าไปเดินเคียงข้างกับคนไม่ดีเขาก็ว่าเป็นคนไม่ดีนะออกจากอันธพาลหน่อย นะผิดหวังกับเขานะแต่สมหวังกับ อีกคนหนึ่งค่ะ เขานั้นคือใครเขาก็คือคนรักนะมาเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งนั้นก็ผูกพัน หนึ่งนั้นก็ ยังคงต่อสู้ดิ้นรน กับการที่จะ พึ่งพาตนเองเพื่อให้ได้ดีนอกถิ่นที่ถิ่นเกิดค่ะ ยังคงใช้ชีวิต อยู่กับ สิ่งไม่ดีนะ คำถามที่สองค่ะขอสามคำ ก็ คำถามที่สองก็รวยแล้วนะคะความรวยนี้ก็ มาจากการที่ได้ลงทุน การเงินการค้า นำลาภใหญ่มาให้เลยค่ะในรอบสิบสองปีต่อมา การลงทุนนี้ ก็ด้วย ความรู้ความสามารถนะได้ลาภจาก ผู้ใหญ่นะคะพบคู่นี้ก็มีเกณฑ์เป็นผู้มีประสบการณ์ผ่านร้อนหนาวมา คนรักสงบนะคะ การลงทุนกับผู้มีประสบการณ์การเงินนี้เชี่ยวชาญในงานเฉพาะด้านนะคะ ผู้ผ่านร้อนหนาวมามาถ่ายทอดให้ได้รู้ว่าสิ่งที่ดิ้นรนไขว่คว้า ก็คือความสุขสงบมาเยือน ก็ได้มีโครงการระยะยาวนะคะมีความสัมพันธ์กัน ทางใจมากกว่า ทางกาย นะคนทางไกลค่ะแม้จะหงุดหงิด กับคนที่มี ความสัมพันธ์เช่นนี้ นะหงุดหงิดหัวใจ นะ อยู่ใกล้ก็เหมือนไกลนะก็มุ่งไปที่การงานนะคะ อืมนะก็ยังคง นะเฝ้าคิดก็คิดถึงนะคะอัด เมื่ออัศวินนักรบปรากฏนะคู่อีกคนนึงค่ะ นะอังคารครูท่านทักมาทับลัคนา เล็งกันแล้วตนเองกับเขานี่ก็เล็งกันนะคะเป็นคู่มิตรค่ะ คู่มิตรอุปถัมภ์ผูกพันกันเหมือนครอบครัวนะ ยังคง เฝ้าคิดก็คิดถึงนะคะ ปรารถนาจะมาร่วมการงานกันค่ะ นะ ปัญหาก็คือ ตนเองนะคะมีคู่แล้วค่ะ ผู้ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะตนเองก็ได้บริหารธุรกิจโรงงานใหญ่โตค่ะภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตมีคนมารับ ยกย่องให้เป็นหนึ่งนะคะเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายท้วมๆนะคะ ได้บริหารธุรกิจโรงงานงานทั้งงานเกี่ยวกับงานฟิตเนสงานสุขภาพแล้วก็งานกสิกรรมงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามงานบูติกนะคะ งานนี้ ก็ได้พบคู่ มา ให้ได้พบกับความมั่นคง รถ รักทรัพย์รักทรัพย์ที่ดินพร้อมค่ะ วางเฉยอุเบกขาค่ะนะ ไม่มีใคร perfect นะคะ หญิงชายในฝัน ที่มุ่งใฝ่หานั้นไม่มีนะคะ พอใจในสิ่งที่มีค่ะ โอกาสมาถึงแล้ว ก็เลือก คู่ที่ นะ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะคะ ห่างไกลจาก คู่อีกคนนะคะคู่ที่ปรารถนาจะมาร่วมการงาน โครงการไปยาวๆนี้ก็ได้มาพบกับคนเงียบนะคะแต่คนที่ร่างกายกำยำบึกบึนแข็งแรง ไปแล้วไปรับค่ะไกลกันไปแล้ว ลงทุน การเงินรายได้ การแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะ ก็ได้ลาภจากผู้ใหญ่นะคะในรอบ สิบสอง ปีต่อมานะ คนวังเวงค่ะคนปลีกตัวนะ สิ่งที่ปรารถนาห่างในใจเนี่ยหงุดหงิดค่ะนะควรจะเป็นคนไกลคนนี้ แต่ก็เรียนรู้ที่จะวางเฉยอุเบกขานะคะ ไม่สามารถแก้ไข ปัญหา ได้ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะ สงบค่ะ อืม เจ็บหนักเลยค่ะ ล้มลุกคลุกคลานขึ้นมาใหม่นะคะ เคราะห์โศกเศร้าหายไปค่ะ มุ่งไปที่การงานอาชีพค่ะ ฉลองความสำเร็จกับการงานมาทับลัคนาและก็เล็งไปที่ หุ้นส่วนคู่ค้านะความมั่นคง ทุกเศร้าโศกอุปสรรคปัญหาเจ็บป่วยไข้หายไปค่ะล้มและลุกขึ้นใหม่ฉลองการงานที่มั่นคง นะมีรักเข้ามาแทรกค่ะมีรักแล้วค่ะ รักซ้อน อ่าเอาอีกแล้ว อังคารครูท่านทับนะคู่ค่ะ นะมาคู่ค่ะไม่ได้มาหนึ่งนะ นะตนเองมาอยู่ในเรือนคู่คู่ไปทับลัคนานะเล็งกันนะคะ คำว่ายอมไม่มีสำหรับอัศวินนักรบนะนะปรารถนา ที่จะมาร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่เป็นคู่กันผูกพันกันนะคะเป็นเพียงคู่มิตรทางไกลค่ะ เป็นรักซ้อนค่ะ งานฟิตเนสงานเกี่ยวกับสุขภาพดีงานนี้ก็รวยค่ะเป็นเศรษฐี ได้บริหารการงานนะลุยสนามเองงานนี้ก็ ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคชัยชนะที่จะได้มาก็ได้ จากการที่ตนเองมีความมั่นคง กับหน้าที่รับผิดชอบ รับผิดชอบการงานงานนี้ก็ได้บริหาร การงานด้วยตนเองฐานะ การงานและการเงินมั่นคงค่ะแต่ในเรื่องคู่ความรักนะรัก ที่มีอยู่แล้ว นะ ก็นำพลัง ความรัก ไปที่ พลังของการงานนะ พละกำลังเลือดลมกล้าขยัน นะคะอังคารทับลัคนาค่ะ การงานอาชีพค่ะงานเกี่ยวข้องเลือดลมงานสุขภาพดีงานติดต่อการเดินทางติดต่อค้าขายกับคนต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศมั่นคง บริหารการงานก็รวยนะคะขยันการงานที่เชี่ยวชาญนี้ชำนาญแล้วค่ะก็มีการเงินขยายออกไปค่ะ ขอสามคำนะคะ ยูบิลิตี้เข้าใจตนเองก่อนที่จะเข้าใจใครนะคะ เมื่อเข้าใจตนเองก็ความสุขสงบมาเยือนนะคะนะ สันติสุขมาเยือนชนะตนเองค่ะ มุ่งไปข้างหน้าไม่ยอมแพ้ กับอุปสรรคในสิ่งที่ รัก สอนรักไม้เลือกก็เลือกฐานะการงานและเศรษฐกิจที่มั่นคงนะคะ ที่เหลือก็คือกำไรชีวิตความสุขสงบ มาเยือนค่ะ เยียวลิงเยียวยารักษากายใจตนเองแล้วนะคะ ไม่มีไม่มีใครกินยาแทนเราก็เยียวยาคนอื่นต่อไปด้วยพละกำลังเหลือเฟือที่มีได้บริหาร การงานนี้ สำเร็จนะคะ มีหุ้นส่วนสนับสนุนค่ะ ฟลูอิดิสิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำสายธารสายน้ำไม่มีวันหวนคืนนะคะ สายน้ำไม่มีวันหวนกลับนะกับ นะ อังคารเอออังคารครูท่านทักมาทับลัคนา เกี่ยวข้องกับ ปัจจุบันกรรมธรรม กรรมอาชีพทำให้ดีที่สุดค่ะ ประสบความสำเร็จกับอาชีพค่ะ โชคดีนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ